แมคโครลุยคอ ถอยหลังตึ๊ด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 
<laughs>
โอ้ ไม่ได้นะ
ว้าว
นั่นมันอะไรอ่ะ มา นั่นมันไดโนเสาร์นี่นะ
DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ เงียบเลย เดี๋ยวแม่โคคันเล็ก ก็เท
รถแมคโครคันเล็กกับรถดั้มคันเล็กเหรอพี่โฟล์ค
ใช่
ตักดินเยอะๆเลยนะคะโอ้นี่ดินของเราเหนียวๆนิดนึงนะเพราะว่าเมื่อวานฝนตกใช่ไหมคะพี่โฟล์ค
ใช่แล้วก็ไฟดับด้วย
เมื่อวานได้นอนกี่โมงครับ
4 ทุ่ม
เฮ้ยเจอเศษลูกโป่งด้วยรถดั้มจะขนดินไปไหนคะเนี่ย
คนดินไปสร้างบ้าน โอ้รถดำคันใหญ่สวัสดีครับถอยหลังตึ๊ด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 
<laughs>
โอ้
โอ้โหเละเลยนะครับ
กดเทได้
โอ้โหเละมากเลยนะครับรถน้ำลุยโคลนอีกแล้ว
เป็นแอ่งน้ำ แมคโครลุยโคลน แมคโครตักดินแมคโครจมดิน
เราจะขับไปต่อได้ยังไงอะครับเนี่ย
ทำไปต่อไม่ได้
เอ้าเท้าพี่โฟกก็ติดเหรอ ว้าย
โอ้มาได้ยินเสียงอะไรไหม
เสียงอะไรนะเดี๋ยวนะมาคุ้นๆนะ
เฮ้ยอันนั้นตัวอะไรอ่ะ สงสัยเราหูฝาดไปมั้งเล่นต่อดีกว่า มามานั่นมันไดโนเสาร์นี่นะ หรือว่าในบ่อทรายนี้จะมีฟอสซิลไดโนเสาร์เราลองไปขุดดูดีกว่า นั่นมันอะไรอ่ะ
ไหนดูสิ หุยอะไรขาวๆเนี่ยเราเจออะไรอีกแล้วครับเนี่ย โอ้ หุย ว้าว ก้อนใหญ่ด้วยนะ เฮ้ย หุยน่ากลัวจังเลย ไหนดูสิ มันคือแท่นอะไรพี่โฟก
เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำดีกว่า
ไหนดูสิล้างดูสิเฮ้ย ดู เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เหมือนรอยไดโนเสาร์เลยอะพี่โฟก มามารู้แล้วว่ามันคืออะไร
มันคือฟอสซิลไดโนเสาร์
โอ้ยพี่โฟกมันหนักมากเลยครับดูสิ แล้วเราจะทำไงกับมันดีครับพี่โฟก
พี่โฟมีอุปกรณ์ทุบมันครับนี่
รถดั้มมาส่งน้ำแล้วค่ะ เวิร์น โอ้กระดูกไดโนเสาร์ออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆว้าว โอ้โห ดูสิ กระดูกไดโนเสาร์เพียบเลยนะคะเพื่อนๆดูสิ โอ้ พี่โฟว่าเป็นพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ทีเล็กหรือเปล่าหมาหมา
เอออาจจะใช่นะเพราะว่าเมื่อกี้ทีเล็กซ์มันมาบ้านเราใช่ป่ะ
ใช่ มันร้องเสียงดังมากเลย แต่เราเอาไปล้างแล้วเก็บใส่กล่องกันดีกว่า วันนี้พี่โฟขอลาไปก่อนนะคะหนูกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายฟอสซิลเลยนะคะว้าว ว้าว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 